ล้างสต็อกราคาถูกสุดๆ ถูกเหมือนให้ฟรี เฉพาะในไลน์นี้เท่านั้นค่ะ มีเครื่องวัดความดันเครื่องนี้ไว้อาม่า อาแปะ คุณพ่อคุณแม่ ก็ไม่ต้องลำบากไปโรงพยาบาลเพื่อวัดความดันแล้วนะคะ การวัดความดันที่บ้านทำได้ง่ายมากค่ะทุกคน และรวดเร็วทันใจเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้น ตัวเครื่องผลิตจากประเทศญี่ปุ่นแท้ๆ และเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดในไทยตอนนี้เลยค่ะ เป็นสินค้าอันดับหนึ่งที่วงการแพทย์ไว้วางใจ แตกต่างจากเครื่องวัดแบบแมนนวลทั่วไป เพราะเครื่องวัดความดันระบบอิเล็กทรอนิกส์นี้ ให้ค่าที่แม่นยำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นคืนกำไรให้ลูกค้า ลดทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งฟรี พร้อมประกันตัวเครื่องนานถึง หนึ่ง ปีเต็มค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะสาธิตวิธีการใช้งานให้ดูนะคะ นี่ค่ะทุกคน แค่กดปุ่มเดียวก็ใช้งานได้แล้วค่ะ ดูนี่นะคะ ผลวัดจะแสดงบนหน้าจอทันที แถมยังมีเสียงอ่านผลเป็นภาษาไทยด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายใช้งานที่บ้านได้สบายมากค่ะ ง่ายสุดๆ ทุกคนรีบกดสั่งซื้อด่วนเลยนะคะ เพื่อรับสิทธิโปรโมชั่นนี้ค่ะ